โดยเริ่มแรกก็ทำการนึ่งข้าวเหนียวให้สุกแล้วก็นำไปล้างน้ำสะอาดจำนวนสามน้ำและนำไปตากแดดจำนวนสามแดดเพื่อให้ได้ข้าวที่แห้งเต็มที่จากนั้นก็นำมาทอดในน้ำมันที่ร้อนเต็มที่หลังจากทอดจนได้ข้าวที่พองเต็มที่แล้วก็ตักใส่ภาชนะรอให้สะเด็ดน้ำต่อมาก็นำมาคลุกกับไส้หรือว่าส่วนผสมที่ต้องการเช่นลูกเกดงาดำงาขาวถั่วลิสงจะแยกแต่ละชนิดก็สามารถทำได้หรือจะใส่ผสมเป็นไส้รวมเลยก็ได้จากนั้นก็ทำน้ำเชื่อมโดยทอดในกระทะที่มีส่วนผสมก็คือน้ำเปล่าหรือจะเพิ่มสีสันก็ใช้น้ำดอกอัญชันก็ได้ใส่ผสมกับน้ำตาลทรายแดงใส่เกลือเล็กน้อยทอดในไฟอ่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมละลายเข้ากันจากนั้นก็ใส่แบะแซผสมลงไปและก็เคี่ยวคนส่วนผสมให้เข้ากันจนเหนียวข้นจากนั้นก็นำข้าวพองที่ผสมกับไส้ต่างๆไว้แล้วนำมาเทคลุกกับน้ำเชื่อมในกระทะคลุกเคล้าให้เข้ากันใช้เวลาคลุกเคล้ากันประมาณ สองถึงสาม นาทีจากนั้นก็นำมาเทใส่ถาดและก็ใช้ไม้กลิ้งข้าวพองให้ผสมน้ำเชื่อมในถาดให้แน่นเหนียวติดกันพอเหมาะไม่ต้องให้แน่นจนเกินไปต่อมาก็ใช้มีดมาทำการตัดตามขนาดที่ต้องการและก็บรรจุใส่ถุงหรือว่ากล่องเพื่อจำหน่าย